วันนี้ผมจะบอกเคล็ดลับนะครับ วิธีการหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าบริษัทไหนสุดยอดต้องดูที่ตรงไหนนะท่านเข้าไป search ในที่ Google นะฮะ Google นะแล้วก็พิมพ์คำว่า Business for Home นะฮะแล้วก็จะ search มาจะเจอคำว่า Top Earner นะ ก็จะขึ้นมา 50 อันดับแรกผู้ที่มีรายได้สูงสุดครับ ตอนนี้นะครับ My Daily Choice เนี่ยอยู่อันดับ 1 อันดับ 2 สลับกันไปนะ My Daily Choice ตอนนี้ผู้นำที่มีรายได้เดือนละล้านเหรียญนะครับ ปีละ 12 ล้านเหรียญบรรทัดหลังสุดนะฮะก็คือชื่อบริษัท My Daily Choice ถ้าต้องการทราบว่ามียอดขายที่ผ่านมา ปีละเท่าไหร่ ก็คลิกกันไปที่ My Daily Choice นะยอดขายก็จะขึ้นมาเลยนะ จะมีให้ดูย้อนหลัง 6 ปี จริงๆแล้วบริษัทนี้เปิดขึ้นมา 8 ปี แต่ 4 ปีแรกเนี่ยไม่มียอดน้อยมาก เพิ่งจะมียอด 4 ปีหลัง โตสวนกระแสโควิด สินค้า ของ My Daily Choice สุดยอดมาก เข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ แล้วท่านก็จะรู้ว่าทำไมต้อง My Daily Choice อย่าตกขบวนรอบนี้นะครับ ถ้าตกขบวนรอบนี้ ต้องรออีกอย่างน้อย 10 ปี MDC คือโอกาสของทุกคนครับ